สวัสดียามเช้าครับ ตื่นแล้วนะครับ สวัสดีทักทายท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ มาดูรถห้างของเรานะครับ นี่คันนี้นะครับ เป็น แดช sp1 แดช sp1 ตัว Limited พิเศษ 10,000 คัน ผลิต 10,000 เอ้ยผลิตมา 10,000 คันนะครับ เป็นรถตัวที่ สมัยนั้น Honda ยอดขายทะลุนะครับทะลุเป้า ถ้าจำไม่ผิด ยอดขาย กี่ล้านคันไม่รู้นะครับแล้วก็ทำเป็นตัวนี้มา เป็นตัวนี้มาเขาเรียกอะไรนะมาฉลองเฉลิมฉลองทำเพียงแค่ 10,000 คันนะรถคันนี้นะครับอ่ะ แม่ คันนี้ผมรื้อออกหมดแล้วนะครับเดิมจ๋านะครับคันนี้ ตอนนี้ผมจะกำลังจะเก็บภายในนะครับ เก็บภายในคือพวกระบบต่างๆต้องสมบูรณ์นะครับวันนี้ผมพามาดู ว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะครับกับรถคันนี้นะครับเอาเป็น step step ไปนะครับนะถือว่าเป็นคลิปแรกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คันนี้นะครับ ผม ไม่ได้ถ่ายตอนที่ ยังไม่แกะชุดสีหรือตอนที่เข้ามาใหม่นะครับเอาเป็นว่าแกะชุดสีแล้วนะครับเป็นคลิปแรกแล้วกันเนาะมาดูกันว่ารถคันนี้เป็นอะไรนะครับเมื่อคืนนะครับผม มาทดลองขับนะครับเนี่ยเปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บเนี่ยนะครับ ความร้อนขึ้นปกตินะเนี่ย เปิดปั๊บมันจะลงมันจะขึ้นเนี่ยอันนี้ลงแล้ว แล้วก็ขึ้นปกตินะครับไฟขึ้นปกติ ทีนี้ ผมมาเปิดดูฝาหม้อน้ำนะครับนี่เปิดฝาหม้อน้ำดูนะครับน้ำไม่มีเลยน้ำแห้งเลยนะครับน้ำแห้ง ไอตอนเอามาใหม่นะครับขับได้ปกตินั่นแหละครับมันไม่มีอาการอะไรนะครับแล้วผมเริ่มมาเช็คนะครับอันนี้ขั้นตอนแรกก็คือล้างความสะอาดเสร็จปุ๊บ มาเช็คหม้อน้ำนะครับสตาร์ทเครื่อง เช็คหม้อน้ำดูนะครับเช็คดูปุ๊บโอ้โหพี่น้อง มันไม่มีอะไรเลยนะด้านในนะไม่มีอะไรเลยนะครับน้ำไม่มีสักหยดทีนี้ผมก็เติมน้ำเข้าไป โอ้ต้องขออภัยครับ เช้าหน่อย เติมน้ำเข้าไปปุ๊บไปรันเครื่องได้สักพักหนึ่งน้ำดีดขึ้นมาเลยนะครับ น้ำพุ่งมาเลยนะ พุ่งมาตรงนี้เนี่ย ฝาหม้อน้ำปุ๊บ ทีนี้ผมก็ใส่น้ำเข้าไป กลางคืนแล้วผมก็จอดข้างในบ้านเนี่ยครับจอดตรงนี้แหละนะครับ วันนี้มองให้เห็นถ่ายให้เห็นเฉพาะตัวรถนะ คุยกันเฉพาะตัวรถว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้นะครับก็คือผมใส่น้ำเข้าไปปุ๊บเนี่ย พอเช้ามาเท่านั้นแหละผมมาดูนะครับนี่ครับ นี่คือคราบน้ำนี่คราบน้ำที่หยดออกมาจากเครื่องนะครับ หยดออกมาจากเครื่อง แล้วผมก็เห็นรอยหยดนะครับนี่มันหยดตรงนี้นะครับเนี่ยติ้ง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 นะครับเนี่ยหยดตรงใต้ปั๊มเนี่ยนะครับ อ่ะสอบถามหน่อยสอบถาม FC หน่อยนะครับ ว่า เนี่ยนะครับมันหยดตรงนี้แล้วก็มันจะมีเนี่ยตรงเนี้ย ตรงคอท่อเนี่ย มันเหมือนกับมีไอน้ำขึ้นมา ไอน้ำมันมาจากตรงนี้หรือเปล่าแล้วก็ขึ้นมาชื้นตรงนี้หรือเปล่า แต่ถ้าน้ำจะเข้าเครื่องผมว่าสตาร์ทไม่ติดนะแต่อันนี้สตาร์ทติดขับได้ปกติธรรมดานะครับแต่จะมีน้ำแถวๆนี้นะครับเหมือนความชื้นจากตรงเนี้ยเนี่ยมันหยดเนี่ยพี่น้องเห็นไหม เนี่ยมันหยดติ้ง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 เลยนะครับ ความชื้นตรงเนี้ยมันขึ้นไปตรงคอท่อตรงนี้หรือเปล่าทั้งคืนนะครับ ทั้งคืนผมเติมน้ำเก็บไว้เช้ามาเพิ่งเห็นนะ เช้ามาเห็น มันหยดนะครับ มันเป็นเพราะอะไรครับพี่น้องนะครับเป็นเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะได้เอารถไปแก้วันนี้นะครับไปแก้ดูว่าไปดูอาการดูว่า ไปเข้าอู่ผมนี่แหละนะครับ ไปหาช่างหน่อยนะครับ เพราะว่าเราเปิดอู่ไว้นะครับผมเป็นคนซื้อรถนะครับซื้อรถห้างซื้อรถเก่าเข้านะครับรถที่ผมชอบเข้าแล้วก็เอาไปทำกับนายช่างนะครับ คันนี้จะเก็บใหม่หมดเลยนะ เก็บใหม่หมายความว่ารถของผมนี่ผมจะ คือเก็บใหม่ในสภาพอะไรเดิมนะครับคือเก็บเดิมๆนั่นแหละนะครับผมชอบรถเดิมนะครับไม่ได้ว่ามาบิ้วทำสีทำอะไรนะไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับก็คือเอาอะไรเดิมมาใส่ให้ครบนะครับมาใส่ให้ครบเป็นเอกลักษณ์รถเดิมนะครับเป็นเอกลักษณ์รถเดิม คืออะไรเดิมอะไรแท้นะครับใส่ให้ครบ ให้มันครบคือให้มันเป็นสมบูรณ์เป็น รถเก่าสมบูรณ์ แต่สภาพยังคงดีอยู่นะครับยังคงเขาเรียกว่าเหมือนรถออกศูนย์นะครับตอนนี้ทรงได้นะผมว่ารถคันนี้ทรงได้นะ เดี๋ยววันนี้ผมไปเช็คเรื่องน้ำนะครับเรื่องน้ำ แต่ อุปกรณ์ส่วนควบคันนี้สมบูรณ์มากครับนี่ เนี่ยพวกเฟรมพวกเนี้ย เนี่ยพวก ไอ้กองเนี่ยพวกเนี้ยไม่เคยถอดเลยนะครับเครื่องนี่ไม่เคยแกะนะครับหัวน็อตไม่เคยแกะเลยนะครับ ล้อแม็กเดิมๆนะครับ นี่ ติ๊กเกอร์ ใหม่ๆเลยครับ แม่เดี๋ยววันนี้ไปเช็คระบบน้ำนะเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะครับอัปเดตให้ชมนะครับ แม่คลิปนี้นะครับ พามาดู sp1 นะครับแล้วก็ คลิปนี้มีปัญหารถมีปัญหาเรื่องน้ำนะครับ น้ำหยดด้านล่างวันนี้จะเช็คระบบน้ำนะครับ ไล่ระบบ ความร้อนนะครับระบบน้ำหล่อเย็น cooler นะครับ วันนี้จะเช็คระบบน้ำเพราะว่าอันตรายนะครับรถพวกนี้รถเก่าแล้วเราต้องมาแล้วเราต้องทำการเช็คนะถ้าเราจะมาแล้วขับได้ขับแบบนี้ นะครับเราไม่รู้อนาคตว่า เราขับไกลๆหรือออกทริปหรือออก งานหรือขับเล่นในหมู่บ้านเราก็ไม่รู้ว่า มันจะเป็นอะไรไหมนะครับเห็นแต่ว่าขับได้ขับได้นะครับ พอขับได้ปุ๊บไปแล้วก็เครื่องน็อกเครื่องติดลูกสูบติดนะครับเครื่องร้อนความร้อนขึ้นไม่ได้นะครับ รถเราต้องพร้อมใช้งานถึงแม้จะเป็น ที่ผมเรียกว่ารถฮ้างแต่รถฮ้างต้องฮ้างที่สมบูรณ์นะครับ ฮ้างที่สมบูรณ์คอนเซ็ปต์ผมก็คือรถฮ้างนะครับรถฮ้างยังไงรถฮ้างที่ซื้อเป็นรถเก่า รถเก่าเก็บนะครับรถที่ พร้อมใช้สมบูรณ์พร้อมใช้เก่าเก็บนะครับไม่ใช่รถห้างๆผุผุพังนะ <laughs> เอาคิดได้หลายแง่หลายมุมนะแล้วแต่ คนมองนะ เดี๋ยวผมพามาดูข้างในอีกคันนึงก็มีนี่นะครับ sp1 เหมือนกันครับ sp1 คันนี้ไม่ได้อยู่กับผมนะ คันนี้ปิดการขายไปแล้วนะครับปิดการขายไปแล้ว รถฮ้างเหมือนกันแต่ฮ้างอุปกรณ์ครบสมบูรณ์ นะ sp1 เหมือนกันครับ ตัวนี้ปิดการขายไป 19,500 บาทนะครับ นะ ส่วนคันข้างนอกนี่ครับ นี่ครับผมให้มาดูฮะ มาดูชุดสีครับนี่สวยๆเลยนะ นี่ผมไม่อยากจะโชว์เลย เนี่ยที่ผมรื้อเอาไว้นะครับที่ผมบอกว่าผมทำไว้ใช้เองเก็บไว้ใช้เองเนี่ยนะครับมาดูข้างนอก โอ้โหแม่ น้ำหยดไม่หยุดเลยเนี่ย วันนี้ต้องทำแล้วนี่นะครับ เป็นฝาครอบนี่ชุดสีนะครับโอ้โหสวยมากครับ รถนี่จะ30 ปีแล้วนะ อันนี้คือกาบแท้นะ นี่ ไม่ได้หักนะ นี่ครับลูกยางซับยังอยู่ครับ สวยครับสวยมาก นี่ Honda ยังอยู่เลยนะครับเนี่ยซูมดูใกล้ๆสินี่ Honda ครับ ชุดสีแท้นะครับนี่ของเขาจะประกอบอยู่ตรงนี้นะครับนี่ แม่ แจ่มๆเลย ชุดสีสวยครับคันนี้ สวยจริง รถผมขายทั้งหมดนะครับเนี่ยที่เห็นเนี่ย มีสมายนะครับสมายก็ใส่ล้ออยู่ครับใส่ล้อมิเนียมแล้วก็นะชุดสีแท้ นะครับ ถ้าไปสภาพนี้เลยก็มีราคานะครับมีราคาอีกราคาหนึ่ง นะครับมีหลายคันครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูเป็นคันๆไปนะครับอันนี้วันนี้เรามาดูแดด sp1 ก่อนอันนี้เป็นรถเจ้าของเองนะครับใช้เองนะครับผมขายรถนี่ หลายคันแล้วนะครับ sp1 เนี่ยผมขายรถไปประมาณ น่าจะไม่ต่ำกว่า 20 คันนะผมเท่าที่ผ่านมือผมมานะ ประมาณ 20 คันได้นะ SP1 นะครับ ตอนนี้ที่เห็นอยู่คือขายไปอ่ะขายไปอยู่กับลูกค้าประมาณ 9 คันนะครับ เห็นอยู่นะครับ ก็คือไปตอนนี้ก็เจอตอนนี้เลยครับรถผม อยู่กับเขานะครับ ประมาณ 9 คันนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็ แบ่งกันไปนะครับ แบ่งกันไป แต่ที่เห็นคืออยู่กับผม 1 คันนะครับ แล้วก็อยู่กับพี่อีก 9 คันนะครับ พี่คนเดียวเลยนะครับ คนเดียวเลย 9 คันนะครับผมบอกได้เลย ไปเดี๋ยวนี้ก็เจอเดี๋ยวนี้นะครับ ไปเดี๋ยวนี้เจอเดี๋ยวนี้นะครับ แต่รถคันนี้ผมขอนะครับ ขอเก็บงานนะครับ เก็บไว้ใช้ก่อนนะครับ มันหายากเหลือเกินรถช่วงนี้เขาไม่ปล่อยกันนะ รถไม่ปล่อย รถไม่หมุนนะครับ นานๆจะออกมาทีนะครับ นานๆจะโผล่มาที รถสภาพสมบูรณ์สวยๆนะ เอา คันนี้รู้สึกว่าภาษีเต็มนะ ภาษี 68 นะ เอาโอเคครับ ไว้คลิปหน้าครับ วันนี้ทำการ ชำแหละในเรื่องของ อินเตอร์คูลเลอร์เอ้ย โทษที ระบบ oil ความเย็นนะครับระบบน้ำนะครับ ให้สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกทีนึง เอา ฝากไว้ด้วยครับ ฝากติดตามด้วยครับ SP1 10,000 คัน อันนี้คันที่ 2,300 นะครับ คันนี้ 2,300 เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ผมจำไม่ได้นะครับ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพามาชม อัปเดตสถานการณ์ กับ SP1 สำหรับคลิปนี้เดชารถฮ้างลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ